ยูเครนเปิดปฏิบัติการโจมตีรัสเซียด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ในทะเลดำ ขีปนาวุธล่อนเนปจูนของยูเครนโจมตีท่าเรือทางทะเลโนโวลอสซิสของรัสเซียเมื่อช่วงค่ำวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งถือเป็นการโจมตีทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดใน
Украинской аэродромы поражены другими дронами.
รอบกว่า 1 สัปดาห์ ต่อเป้าหมายทางทหารในภูมิภาคทะเลดำ
Размещенные тактической авиации НАТО, включая носители высокоточного оружия,
ตอนกลางและ ตอนตะวันตก สัปดาห์ นรกเขย่า
смогут поражать нашу территорию на глубине до
ขวัญเขย่าประสาทปูตินถล่ม
100 километров.
7 วันรวดก่อนขบวนฉลองวัน ชาติรัสเซีย
Развернутые на территории Украины радиолокационные средства разведки
โจมตีทั่ว ประเทศครั้งแรกในประวัติศาสตร์
позволят НАТО плотно контролировать воздушное пространство России вплоть до Урала. К тому же после разрыва Соединенными Штатами договора об отслеживании зенитной дальности, Пентагон уже открыто идет разработку целого ряда ударных средств наземного воздействия,
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะ มาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซีย
в том числе баллистических, способных достигать цели на дистанции до 5,5 тысяч километров.
ยูเครน กันต่ออีกคลิปหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ฟังครับพรุ่งนี้วันที่ 9 พฤษภาคม
В случае размещения таких систем на Украине,
มันจะเป็นวัน ที่
они смогут поражать объекты на всей европейской территории России,
รัสเซีย นี่เลยครับจะประกาศ เฉลิมฉลองจัด ขบวนพาเหรดนะครับเฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่วันประกาศแห่งชัยชนะ
а также
เหนือเยอรมันในสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งปีนี้นี่นะครับปูตินตั้งเป้าหมายจะจัดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมามีการเชิญแขกผู้มีเกียรติคนสำคัญสำคัญโดยเฉพาะรัฐมนตรีนายกประธานาธิบดีสีเจิ้นผิงของจีนนี่แหละครับซึ่งตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์ที่ปูตินต้องการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ที่สุดเป็นประวัติการณ์นี่แหละครับมันก็เกิดขึ้นท่ามกลางข่าวการสยองขวัญเขย่าประสาทปูตินเหมือนกัน
А кто Берлин-то взял штурмом?
จาก ปฏิบัติการของโดรนยูเครนนะครับซึ่งดูเหมือนว่ามันเขย่าขวัญเขย่าประสาทของปูติน
Американцы, что ли? Англичане или французы?
ทุกวัน
Красная армия.
จนปูตินออกอาการหงุดหงิดออกมาให้เห็นชัดเจนท่านผู้ฟังครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก่อนจะถึงวันชาติของรัสเซียที่จะมีการเฉลิมฉลองวันแห่งชัยชนะที่ระลึกถึงเหตุการณ์
Подзабыли?
กลางกรุงที่เกิดขึ้นในกลางกรุงมอสโกในวันที่ 9 พฤษภาคมที่จะถึงนี่นะครับ ปูตินนั้นดูเหมือนว่าพลาดแล้วล่ะครับ ที่เขานั้นถึงกับเก็บอาการไม่อยู่เหมือนกันหลังจากที่ถูกกองกำลังโดรนพิสัยไกลของยูเครนนี่แหละครับบินถล่มรัสเซียรอบทิศทางไล่ตั้งแต่ตะวันตกสุดครับของรัสเซียแคว้นไบอันนี่เลยครับไปจนถึงโน่นเลยครับแคว้นไครเมียทะลุไปถึงเมืองท่าโนโวลอสซิสในแคว้นคาสโดดาขณะเดียวกันก็ข่มขวัญเขย่าประสาทโจมตีจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญทั่วประเทศนะครับแทบทุกวันจนแทบจะจดจำไม่หวาดไม่ไหวนะครับว่ามันไปโจมตีที่ไหนบ้างขณะเดียวกัน กรุงมอสโกศูนย์กลางประเทศและก็กำลังจะมีงานเฉลิมฉลองครั้งใหญ่นี่แหละครับที่ปูตินตั้งใจที่จะจัดใหญ่ที่สุดอลังการที่สุดเชิญแขกผู้นำทั่วโลกนี่นะครับมาร่วมเฉลิมฉลองความยิ่งใหญ่ของรัสเซีย รวมถึงผู้นำจีนสีเจิ้นผิงตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าปีนี้นั้นถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของกองทัพยูเครนที่สามารถขนขบวนโดรนมาเขย่าขวัญมาเขย่าประสาทปูตินได้ถึงประตูบ้านจนปูตินนี่แหละครับต้องออกมาขู่แถมขอร้องอ้อนวอนเซเลนสกี้นี่นะครับให้ร่วมมือในการประกาศหยุดยิง3วันแถมขู่สำทับนะครับว่าจะโจมตีกรุงเคียฟด้วยขีปนาวุธโอลิสนิกถ้ายูเครนโจมตีขบวนพาเหรดในวันงาน 9 พฤษภาคม ขณะที่ยูเครนหลังจากหมดสิ้นพันธสัญญากับทรัมป์ในการยุติการโจมตีโครงสร้างพลังงานและรวมถึงการหยุดยิงในทะเลดำที่มันสิ้นสุดลง ในวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมานี่แหละครับยูเครนนั้นก็ใช้เวลาช่วงที่ผ่านมานี่แหละครับระดมนะครับสะสมอาวุธนะครับโดรนต่างๆสะสมอาวุธต่างๆเพื่อทำงานใหญ่ปฏิบัติการโจมตีแบบที่เรียกได้ว่าเป็นลูกระนาดนี่แหละครับเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อ เย็นวันพฤหัสต่อเนื่องจนถึงเช้าวันศุกร์ที่ 1-2 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ช่วงค่ำวันพฤหัสแล้วนะครับมีการใช้โดรน 150 ลำปฏิบัติการโจมตีในแคว้นไครเมียซึ่งเป็นปฐมฤกษ์เบิกชัยหลังจากแคว้นแห่งนี้นี่นะครับกำลังกลายเป็นตัวประกันในข้อตกลงสันติภาพซึ่งยูเครนนั้นไม่ยอมรับในการสูญเสียแคว้นแห่งนี้ขณะเดียวกันนี่แหละครับคลิปวิดีโอที่เรานำเสนอให้เห็นนี่ก็จะเป็นปฏิบัติการโจมตีนะครับจากกลุ่มโดรน Primacy นี่นะครับ Primary นี่นะครับกองพลอากาศยานไร้คนขับที่ 14 จัดการระบบเรดาร์และก็ระบบป้องกันหลายระบบอย่างเช่นระบบ S-300 เรดาร์ Offshore 3เนี่ยนะครับเรดาร์คาสตา 2E2 เนี่ยนะครับรวมถึงระบบอื่นๆเนี่ยนะครับเพื่อเปิดน่านฟ้าของแคว้นไครเมียเพื่อเปิดปฏิบัติการโจมตีต่อไป ท่านผู้ฟังครับในวันเสาร์นั้นโดรนยูเครนก็ถล่มเป้าหมายที่ลายล้อมรอบเมืองท่าโนโวรอสซิกนะครับไล่โจมตีตั้งแต่แคว้นไครเมียอีกครั้งหนึ่งใช้โดรนกว่า 170 ลำนี่นะครับไล่โจมตีกระทบชิ่งแบบลูกระนาดนี่นะครับไปจนถึงลอสตอฟบนแผ่นดินใหญ่รัสเซียความเสียหายเกิดขึ้นเป็นบริเวณกว้างในหลายพื้นที่บนแผ่นดินใหญ่ไล่เลียงมาจนถึงวันอาทิตย์นี่แหละครับก็มีปฏิบัติการที่กลายเป็นบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งเมื่อซู 30 SM 2 ลำนี่นะครับจากสนามบินซากีนะครับได้ รับภารกิจในการค้นหาและทำลายเพื่อจะไปทำลายโดรนมากูล่าที่ติดขีปนาวุธ AM9 Sidewinder นี่แหละครับปรากฏว่าการที่มันจะไปค้นหาทำลายตัวมันเองกลับกลายเป็นเสือเพราะว่ากลายเป็นเหยื่อเพราะว่าซู 30 SM นี่แหละครับถูกมากูล่า V7 สอยล่วง2ลำจากขีปนาวุธอากาศสู่อากาศดัดแปลง AIM-9 Sidewinder นี่นะครับกลายเป็นเรื่องสยองขวัญของเฮลิคอปเตอร์และก็เครื่องบินของรัสเซีย ไม่กล้าที่จะเข้าใกล้โดรนผิวน้ำของยูเครนกลายเป็นความล้มเหลวอีกครั้งหนึ่งของกองทัพรัสเซียจากการใช้ยุทธวิธีแบบโบราณในการโจมตีนี่นะครับมันทำให้ตัวเองต้องกลายเป็นเหยื่อเหตุการณ์ที่ต่างๆที่กล่าวมานี่นะครับมันเกิดขึ้นท่ามกลางข้อต่อรองที่รัสเซียนั้นต้องการให้ยูเครนยุติสงครามโจมตีใน3วันตั้งแต่วันที่8 9 10นี่แหละครับสุดท้ายปูตินก็ขอให้หยุดเพียง1วันเท่านั้นเองคือวันที่9พฤษภาคมเพราะว่ากลัวจะไปรบกวนงานขบวนเฉลิมฉลองแต่ดูเหมือนว่ารัสเซียเนี่ยนะครับมองเห็นแล้วนะครับว่าโดรนเหล่านี้นั้นมันกำลังเป็นภัยคุกคามอย่างหนักต่อหน้าตาของปูตินถ้าเผื่อเกิดขึ้นในวันที่9แต่ดูเหมือนนี่นะครับว่าไม่มีสัญญาณตอบรับจากเซเลนสกี้ที่กำลังขี่ปูตินอยู่ในปัจจุบันหลังสัญญาณการแบ่งปันแร่ธาตุกับอเมริกาสิ้นสุดลงนี่เลยครับดูเหมือนมีลมใต้ปีกพยุงให้เซเลนสกี้นี่นะครับเด่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอเมริกานั้นอนุมัติการขายอาวุธพร้อม ที่จะให้ AN-124 นี่นะครับแอนโทนอฟไปขนอาวุธจากแผ่นดินแม่ของอเมริกาซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกหลังจากเข้ารับตำแหน่งในประธานาธิบดีสมัยที่2ของทรัมป์นี่นะครับที่ให้การสนับสนุนยูเครนจนถึงวันอังคารที่6พฤษภาคมนี่เลยครับเซเลนสกี้ก็เขย่าขวัญประสาทงานฉลองวันชาติของปูตินอีกครั้งหนึ่ง ยูเครนเปิดปฏิบัติการโจมตีรัสเซียด้วยขีปนาวุธพิสัยไกลมากที่สุดเป็นประวัติการณ์ในทะเลดำอีกครั้งขีปนาวุธล่อนเนปจูนของยูเครนโจมตีท่าเรือทางทะเลโนโวรัสซิสของรัสเซียเมื่อช่วงค่ำของวันอังคารซึ่งถือเป็นการโจมตีทางทหารที่ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบกว่า1สัปดาห์ต่อเป้าหมายทางทหารในภูมิภาคทะเลดำตอนกลางและตอนตะวันออกแหล่งข่าวทางการทหารของรัสเซียรายงานนะครับว่าหน่วยปืนใหญ่ชายฝั่งหลายหน่วยนะครับที่ประจำการอยู่ในภูมิภาคโอเดสซาของยูเครนนี่เลยครับได้ยิงขีปนาวุธโดยบินไปทางใต้และผ่านไปทางตะวันออกของคาบสมุทรไครเมียก่อนจากนั้นจึงเปลี่ยนทิศทางนะครับไปทางตะวันออกเพื่อเล็งเป้าไปที่ฐานทัพหลักของกองเรือทะเลดำของรัสเซียที่โนโวรัสซิสการโจมตีด้วยขีปนาวุธเนปจูน R36 นี่แหละครับ5ลูกในครั้งนี้ครอบคลุมระยะทาง750 กิโลเมตรจากการปล่อยสู่เป้าหมายตามแหล่งข้อมูลเปิดนี่นะครับถือว่าเป็นการโจมตีด้วยขีปนาวุธแบบธรรมดาที่มีพิสัยไกลที่สุดที่กองทัพยูเครนเคยทำมานับตั้งแต่รัสเซียบุกโจมตียูเครนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 ขีปนาวุธเนปจูนที่พัฒนาในประเทศนี้นะครับเดิมทีได้รับการออกแบบให้มีพิสัยปฏิบัติการ 350-400 กิโลเมตรเท่านั้นเองแต่ในเดือนมกราคมปี 2025 นี่แหละครับรัฐบาลยูเครนก็ประกาศความสำเร็จให้ขีปนาวุธรุ่นนี้นี่นะครับมันมีโจมตีพิสัยไกล 1,000 กิโลเมตรก่อนหน้านี้ในเมษายนปี 2022 นี่แหละครับเนปจูน2ลูกก็ได้ยิงโจมตีและทำลายเรือธงของกองเรือทะเลดำมอสควาจมลงสู่ก้นทะเลเป็นผลสำเร็จหลังจากสงครามเริ่มได้เพียง2เดือนเจ้าหน้าที่เมืองโนโวลซิสอ้างว่านะครับว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศในพื้นที่นั้นเริ่มปฏิบัติการเมื่อเวลาประมาณ 21:30 น.ได้ยิงขีปนาวุธของยูเครนตกทั้งหมดและไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้นนักข่าวชาวรัสเซียบางคนนี่แหละครับรายงานว่าขีปนาวุธเนปจูนลูกหนึ่งสามารถผ่านเข้าไปได้และบางคนก็บอกว่าขีปนาวุธของยูเครนลูกหนึ่งถูกยิงตกโดยผู้โพสต์นี่แหละครับโพสต์บนโซเชียลมีเดียในเมืองตากอากาศ ยันตาของไครเมียอ้างว่าพบเห็นขีปนาวุธนอกชายฝั่งและเกิดการระเบิดเกิดขึ้นรายงานยังระบุนะครับว่าผู้บัญชาการกองทัพอากาศรัสเซียได้ส่งเครื่องบินขับไล่ออกจากสนามบินในเบลเบกและซากีระหว่างการโจมตีของโดรนยูเครนเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นได้ออกคำเตือนการโจมตีทางอากาศทั่วคาบสมุทรไครเมียและสั่งระงับการจราจรบนของพลเรือนที่เคลื่อนตัวข้ามสะพานเคิร์ชที่เชื่อมระหว่างภูมิภาคคาสโดดาของรัสเซียกับไครเมียนอกจากนี้การจราจรทางอากาศไปยังเมืองตากอากาศริมทะเล โซนบนดินนี่แหละครับของรัสเซียนั้นก็ถูกระงับเช่นกันรวมถึง ขบวนพาเหรด ของการฉลองวันชาติที่จะจัดขึ้นที่แคว้นไครเมียนั้นก็ถูกยกเลิกไปโดยปริยาย ท่านผู้ฟังครับเช้าวันพุธกระทรวงกลาโหมรัสเซียยืนยันความพยายามโจมตีโนโวรอสซิสด้วยขีปนาวุธเนปจูนของยูเครนอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่ได้ให้ข้อมูลรายละเอียดใดๆแหล่งข่าวทางการของยูเครนนั้นก็ยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการโจมตีหรือว่าประสิทธิผลของการโจมตีดังกล่าวจนถึงเที่ยงวันพุธขณะเดียวกันนะครับยูเครนก็ยังเขย่าขวัญปลุกประสาทปูตินซ้ำอีกโดยสำนักข่าวยูเนียนนี่แหละครับของยูเครนรายงานเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาถึงเช้าวันพุธนี่แหละครับยูเครนได้ยิงโดรนขีปนาวุธอีกกว่า 447 ลูกโจมตีเป้าหมายทั่วรัสเซียและในดินแดนที่รัสเซียยึดครองนั่นก็คือแคว้นไครเมียซึ่งถือเป็นการโจมตีด้วยระเบิดระยะไกลครั้งใหญ่ที่สุดของยูเครนตลอดสงครามในครั้งนี้ขณะเดียวกันกระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุนะครับว่าขีปนาวุธเพียงชนิดเดียวที่ใช้ในการโจมตีซึ่งเกิดขึ้นและบินได้ไกลถึง 1,000 กิโลเมตรนั้นภายในดินแดนของรัสเซียนั่นก็คือขีปนาวุธเนปจูนนี่แหละครับซึ่งมันก็มีเป้าหมายที่จะโจมตีกรุงมอสโกอีกด้วยสถานการณ์ตอนนี้ไม่มีใครคาดเดาได้นะครับว่าคืนนี้นี่แหละครับคืนวันพฤหัสจะต่อเนื่องถึงเช้าวันศุกร์ซึ่งมันเป็นคืนวันเฉลิมฉลองวันชาติในวันที่ 9 พฤษภาคมของรัสเซียนั้นยูเครนจะโจมตีที่ไหนต่อเป้าหมายใดจะโจมตีไครเมียต่อไปหรือว่าจะรวมกำลังโดรนทั้งหมดนี่แหละครับพุ่งทะยานโจมตีกรุงมอสโกเพื่อล้มงานเฉลิมฉลองวันชาติปูตินซะเลยซึ่งถ้ามันเกิดขึ้นจริงงานนี้ปูตินจะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหนล่ะครับ
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ